ผมชื่อธัญวัฒน์บุญมากนะครับ ชื่อเล่นชื่อหน่อย ส่วนภรรยานี่ก็ชื่อ
ชื่อนงรักบุญมากค่ะ ชื่อเล่นชื่อรักค่ะ
ตอนนี้พี่อายุก็เข้า 45 นะครับ ส่วนภรรยาก็ 43 ตอนนี้ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องรถบรรทุกขนส่งดินซีเมนต์เข้าโรงปูนครับ อยู่จังหวัดสระบุรีเดิมทีเดียวก่อนมาทำอาชีพรถขนส่งเนี่ย ก็จะทำแฟนเป็นครูอัตราจ้าง และส่วนพี่เองก็ทำสวนผักส่งตลาดไทย ก็แต่งงานกันตั้งแต่ปี 2549 หลังจากแต่งงานก็มีบุตรยากวิธีทางธรรมชาติเนี่ยนะครับ ก็คือมีบุตรยากมาตลอดก็ 10 กว่าปี จนแฟนเนี่ยได้มาเจอกับ
เพจคุณหมอทรายค่ะพอดีมีน้องเจอเพจแล้วก็พี่ก็เลยลองโทรสอบถามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยู่กันมาก็ 10 กว่าปีก็อาศัยไปเล่นกับหลาน เราชอบเด็กอยู่แล้ว แต่ตัวเองนี่ไม่มีสักที พอมาเห็นตรงจุดนี้ที่ว่าข้อมูลข่าวสารจากทางหมอทราย ก็เลยได้ทำการเข้ามาติดต่อแล้วก็เข้ามาโดยการตรวจร่างกายก่อน ปรากฏว่าของเราเนี่ยสเปิร์มมีเชื้อน้อยแล้วก็ค่อนข้างอ่อนแอ ก็เลยได้รับยาบำรุงจากทางคลินิกครับผมทำให้เชื้อเนี่ยแข็งแรงและมีจำนวนมากขึ้น พอที่จะทำวิธีการ ICSI เนาะครั้งแรกไม่สำเร็จเนาะเพราะว่าเกิดจากการที่ว่า
ไม่สำเร็จ ได้ตัวอ่อนน้อย
ได้ตัวอ่อน
ไม่ได้ตรวจโครโมโซมก็มา
ไม่ได้ตรวจเนาะ
ไม่ได้ตรวจแล้วก็พอมาครั้งที่สองตัดสินใจทำต่อก็ได้ตัวอ่อนเพิ่มมากขึ้นก็แล้วก็ได้ตรวจโครโมโซมได้ตัวอ่อนทั้งหมด6ตัวส่งตรวจได้4ตัวแล้วก็ปกติแข็งแรงหนึ่งเนี่ยค่ะหนึ่งเดียว
แข็งแรง
เนี่ยค่ะ
ก็อาจจะเนื่องจากอายุเรามากขึ้นก็เราได้ขนาดนี้เราก็ดีใจมากครับผมที่ได้คนเดียวก็ยังดี
คนเดียวก็ยังติด
ครับ ยังติด
ถือว่าโชคดี
ถือว่ายังโชคดีกว่าที่เราได้ยินหลายๆทางมา ว่าบางคนทำหลายครั้งก็ยังไม่ติดครับผมนี่ก็รู้สึกตอนนี้ก็มีความรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นในการทำงานครับที่เราจะมีทายาทเพราะว่าเราก็รอกันมานานแล้วครับผมตอนนี้เหมือนเรามีกำลังใจมีตัวน้อยที่จะเกิดมา
ครั้งที่สอง
ส่วนตัวแล้วก็ มีความมั่นใจแล้วก็เชื่อใจในทีมของทางคลินิกอยู่แล้วครับเพราะว่ากระบวนการถึงแม้จะดู หลายขั้นตอนแต่ก็ค่อนข้างที่จะ พิถีพิถันแล้วก็ดูแล เราเป็นอย่างดีครับมีการติดตาม ประสานอะไรได้ดีมากครับผม ก็ อยากจะบอกกับทุกคนที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็คืออยากให้ลองคือการที่เรามีบุตรยากมาหลายปีเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วก็อยากจะแนะนำให้ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอทรายที่คลินิก PWS สุพรรณบุรีนะครับผมแล้วก็จะได้หาทางแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดเพราะว่าบางทีจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแค่เส้นผมบางภูเขาคุณหมอก็อาจจะมีวิธีการแนะนำหรือช่วยให้เราประสบความสำเร็จเหมือนอย่างผมและภรรยาครับผม
รับชมคลิปดีๆ มีสาระน่ารู้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ PWS Clinic นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการผลิตคลิปดีๆ มีสาระให้ทุกท่านต่อไปครับ